ในคลิปนี้ครับเราจะไปสำรวจวัดถ้ำบ่อปลาที่จังหวัดสระบุรีครับสำหรับถ้ำนี้นะฮะจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าหินงอกหินย้อยเนี่ยจะมีความสวยงามมากเลยบวกกับทางที่ระหว่างเข้าไปในถ้ำเนี่ยจะมีความสลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับซึ่งสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นในการสำรวจเนี่ยที่นี่เหมาะมากเลยครับจุดแรกเลยครับที่เราเข้าถ้ำมาเนี่ยก็จะมีองค์พระใหญ่ตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้ให้กราบไหว้ก่อนนะครับดูนี่สิครับเห็นค้างคาวตัวเป็นๆแบบนี้เลยนะธรรมชาติสุดๆแล้วนี่ครับคือด่านแรกที่เราต้องผ่านไปแค่ด่านแรกที่เราต้องผ่านไปนี่ก็เล่นเอาเหงื่อตกแล้วนะครับเพราะทางค่อนข้างที่จะแคบมากเลยนะครับตรงนี้สำหรับใครที่กลัวที่แคบนะครับก็จะแอบหวั่นๆนิดหนึ่งนะเพราะทางนี้แคบจริงครับตรงด่านแรกนี่ผมกับแฟนก็ทุลักทุเลกันนิดหน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดี เอาละหลังจากทุลักทุเลด่านแรกมาเข้ามาก็หายเหนื่อยเลยครับเพราะพอเราเข้ามาเนี่ยจะเจอความอลังการของธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเขาติดไฟให้เราเห็นด้วยนะว่าด้านบนของถ้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะโอเคเราไปสำรวจกันต่อดีกว่าครับนี่มีไกด์นำทางด้วยรู้งานจัดเลยครับเดินนำทางให้
ให้ไกด์นำ
ระหว่างที่เราเข้าสำรวจลึกไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีทางแบบนี้เนี่ยสลับกันไประหว่างทางตลอดนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทางแคบแบบนี้นะครับตรงนี้ใครที่ตัวสูงนี่ก็จะลำบากเป็นพิเศษเลยนะอย่างผมก็190เข้าไปแล้วครับหัวนี่ติดแบบนี้เลยนะฮะนั่นเลยครับสำหรับใครที่ชอบการสำรวจถ้ำแบบนี้เนี่ยผมแนะนำสุดๆเลยนะบอกเลยว่าคุ้มเหนื่อยแน่นอนฮะ
ดูเหงื่อพี่ซีนน้ำพุ ร้อนมาก
ข้างในอะเหรอ?